กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีเบิดทุกหมองทุกบอนเด้อป้าลุงเอ้ย แดดจนแนมหายังบ่อยากเห็นเนาะกล้องแม่น้องแก้มบุ๋มคือมัวๆว่ะ ไผไปมานั่งเฮ็ดซ้อนร้อนอยู่พี่น้อง
เนี่ยบอกงู
นั่งเฮ็ดซ้อนร้อนอยู่แท้นี่เฮ้อ สบายดีป้าลุงน่ะละ เฮ้อมาอยู่เที่ยงหน้าไม่แล คือมาขี่คุยแท้เดียวนี่นะ ตกลงเราสิบ่ไปบ่
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
ตกลงเราสิอยู่พี่เลยบ่ลูก ฮะ
สบายนะหมูหมูหมู
สบายดีป้าลุงไว้ๆ เฮาหลังจากเฮาบ่ได้เห็น 3-4 มื้อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็วนนำเบียงหญ้าเฮาเนาะพี่น้อง เฮาก็คิดว่าสุเพิ่นไปทางใดแล้วก็เฮาขี่รถไกลมาไปเห็นนั่นสุเพิ่นอยู่เต็มอยู่ในเถียงนานี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เถียงนาหม่องเพิ่นอยู่พี่น้อง บ่แม่นเถียงนาเพิ่นเองดอกเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาพักมาเซาอยู่นี่บ่ได้หนาวปานใดบ่ ฮะ หนาวบ่โล เออเอาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงบ่
ฮะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงบ่หรือแนวใด เอาเฮ็ดอยู่ลุ่ม
ถ่ายอยู่ล่าง
เอา
เฮ็ดอยู่ล่างเลยค่ะ
หัวคันไดบ่ฮักบ่นี่ อ้าเท่า เถียงหน้าเพิ่นกับพี่น้อง เป็นอะไรตีนน่ะ
สบายดีปะลูกใครแน่แล้วเก๋พายไม่ยิบออกเช้านี่
ไผแก่หาย
นี่เด้ผู้นอนอยู่นี่
เพิ่นเป็นหยังคือนอน
จากนอน เมื่อยช่อยใหม่ให้น้อง
เพิ่นซอยไม้บ่
ช่อยใหม่เพื่อเงื่อนให้น้อง
เออเพิ่นมาซอยไม้ให้น้องเพิ่นบ่เพิ่นมานี่
เขาให้ช่อยใหม่เพื่อเงื่อนให้ เพื่อเที่ยวเขาให้
เออ เพิ่นว่าสิเอาข้าวให้บ่
แม่
มักม่วงเอามาแต่ไสนั่นน่ะ
ดิ มองกระซอหน่อย
มองกะซอ เอามันมีปานนั้นล่ะบ่
นี่ก็บ่ดกนะหัวเขามากวน
โอ้
ไปสั่ง
อะไรล่ะอามาแม่เจียวที่ตำ
มองอยู่มองเศร้าเพิ่นพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
เดี๋ยวมีได้
แน่คือว่าเห็นข้าวสารอยู่ในนาเจ้าบ่ได้เอาเข้ามาบ่
บ่
ป้าหาบ่
ฟ้า
กินเจอ
ฮะ
มากินมา
มัวและเจียวเขาบอกไปเอามาเอามาขีดอยู่หลาน
กินหยังกินม่วงๆนะ เถียงนาเพิ่นพี่น้องเถียงนาหม่องเพิ่นอยู่ก็ห้องเดียวเนาะ เพราะว่าคันแม่นว่าเพิ่นมีเฮือนมีซ่านมันก็อยู่แถวนี้แหละป้าลุงเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่มีเฮือนมีซ่านเนาะ เป็นอะไรมาใดเดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้เมื่อบ่ได้ไปอยู่นาแม่น้องแก้มบุ๋มแล้วบ่ เออ อย่าไปอยู่แล้ว
โอ้ยเนาะกูแล้วเกี่ยวเขาจังสิได้กลับเมื่ออีก
เกี่ยวข้าวจังสิกลับไปอีกบ่
แหวนนี่ก็
อยู่นี่น่ะบ่ได้หนาวบ่
น้าคือเก่าแล้วนี่ลมต่างๆนี่
เออ
เอาผ้าห่มแล้วขังเอามัดใส่หมุ
อืม
มามาก็ซื้อให้มันสิตก
อันนี้ก็ที่เถียงหน้าหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เถียงหน้าหญ้าเฒ่าเพิ่นพ้นบ้านพ้นท่านละว่าหญ้าเฒ่าจ้ะเนาะ
แม่
โอ้ยเลย <laughs> ตาลิดมายิง
ออกไปหน้าน่ะเฮ็ดกลางป้างอย่าออกไปหน้านะบ่ได้มีไผเลย คิดว่าสิเห็นแม่ลูกสามอยู่ไร่อยู่หน้าเฮาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เฮามาเฮาไปเห็นลูกเพิ่นตอนไปน่ะเนาะ
ลงไปหิวน้ำ
เออ
เอาน้ำมาใส่
เป้าหน้ามีพูดบ่มาใส่น่ะ
แม่
ย่านบ่หรือว่าใดๆจังว่าบ่กล้านอนน่ะ
กาดเลย
ย่านบ่ แน่ซุมเจ้าได้ยินกอกๆแกกๆบ่
เราไปยินแล้วหาตื่น
ฮะ คิดย่าน
คิดอยากไปเอง
เพิ่นย่านพี่น้องเพิ่นจังบ่กล้าอยู่หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะพี่น้องเนาะ
มาสิถ่าย
เฮาก็คิดว่าเพิ่นนอนไห้นอนหน้าให้เฮาเฮาก็ มาแต่วนน้ำเวียกน้ำงานแล้วบ่ออกไปเพราะว่าเที่ยงเป่าพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีไผเบิ่งแบะเบิ่งหยังให้แม่น้องแก้มบุ๋มเลยบัดนี้ จักเสียดแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย โลเป็นหยังศพแตกบ่ มองอยู่มองเศร้ามันก็ประมาณนี้โลนอนใช้กลางคืนน่ะ
พัก
เออ
เมื่อตัวนี้ปลามันม่วงนะบ่
อย่าจีกมันซบนะอย่าจีกมันเอาหนวดใส่ คือนอนสองหง่องอยู่แท้นี่ <laughs>
เว้ยมัม
ผ่ามาอีหวานก็ผ่าเบิดมือ
ว่านนี่ก็พาเบิดมื้อบ่ อันก่อขี้ไผ่เขานะ ขายดอกไม้ตัวเองผ่าในใกล้ๆนี่แต่ว่า
แม่
เพิ่นก็มาผ่าไม้ให้พี่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีคนจ้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเนาะ เพิ่นก็มาอยู่พี่แล้วเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวก็จักว่าสิบ่ไปนอนบ่จักสิว่าสิเที่ยวเอาบ่จักเนาะ
ว่าเด้อ ยังให้คำตอบบ่ได้เรื่องก็ได้
<laughs> ยังหาคำตอบบ่ได้พี่น้องเอ้ยพังเว้านี่สิเที่ยวเอาบ่จัก ย้านบ่กล้านอนไร่นอนนา
แต่เลยมันโดนก็สิเงียบๆไปคือว่าจังเลย
ธรรมดาข่อยออกไปข่อยก็ล้างถ้วยล้างบ่วงเก็บเมี้ยน
บ่กังเว้นบ่ปานใดดอก
กลางคืนเนาะ
กลางคืน
กลางคืนแบบนอนซ้ำแม่ลูกบ่ อ้าว
ตามไม่รู้ เอามาไม่ผ่าหันละ
เพิ่นสิกินหมักม่วงพี่น้องเอ้ย เอาหมักม่วงกระซอทั้งที่ว่าเป็นไวแท้บ่
เธอน้ำลายไปเลย
เป็นฮะ
เสียงรถพะหาม
มันได้ใหญ่
โอ้ยน้อยไม่ใช่ โอ้ย
บ่แล้วนั่นละแกะแล้ว
โอ้แล้ว
แกะแล้วแหละ
ถัดหมอได้ดีนะ
ฐานหมอแกะเลย ผัวเพิ่นแก้ให้เองว่าซั่นบ่อยากไปเสียเงินอีกในไสมันหุ่มแล้วบ่บาดนะเบิ่งดูค่ะ เออเพิ่นแก้ให้เองเลย
แม่น
เออบ่ได้เจ็บติ
บ่
เออนี่ เศร้าแล้วหุ่มแล้ว หุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอากินกินบักม่วงนะกิน
เอา มันยังเก็บวางนี่
เจ็บวางนี่
ผ่าก็ได้
ข่อยย่านแบบว่ามันออกบ่เบิดนะ ข่อยย่านเข้าออกบ่เบิดข่อยว่า
มันนั่งเขาก็ว่าอยู่มันยังปลายมัน
เออ ข่อยย่านมันหมุนไปเนาะ
ผ่าเนี่ยเนาะ
เออ
นี่หาเมืองนี่ตู้เมืองนี่
มันบ่คำบ่ ว่ามันบ่คำบ่ละเผื่อไปเผื่อนะ
ก็ตัดอยู่ไสนะ หน้าเรานี่
อยู่หน้าอันนั้นผู้ห้องกอยผู้
เออ
บอกกันแม่ เอามาผ่าเลย
ลูกไหมเฮ้ย ไปตัดใหม่ฮะ เอามาซอยอยู่พี่
ตัดเอามาเป็นถอนเนาะมาซอยอยู่พี่โลด
ตายผู้แคนนี่ฮะแดงตุ่ม แม่พายเบิ่ง เด้อกินหมกม่วงเด้อ
โลออกนอนหน้าน้ำพอน้องแกบุ้มบ่มาแรงโล บ่ ออกบ่ล่ะ ฮะ เราบ่มีหมู่เราสิมาส่วนเอาโตได้ออกนอนนำ
อันนี้แหงยานคักเด้อคนนี้ฮะ
กับนกกับลูกกิกกี้ออกบ่ ฮะ เป็นหยัง จะย่านหยังเจ้าเห็นหยังบ่ ฮะ
แต่ละคำน้อยหนึ่งแห้งยานคัก
เออเพิ่นย่านบ่
หาลงเตียง
มันอยู่ในไข่แหน่บ่
แต่ละคำทำได้สำหนึ่งไปลง
โลมาอยู่ในไข่แหน่บ่ความย่านน่ะ บ่ได้ย่านปานใดบ่มาพี่ อยู่พุ่นน่ะย่าน โอ้ยสิย่านหยังเด้เราก็ฮู้อยู่เนาะว่าลูกหลานมาอยู่ไร่อยู่นาให้
ผ่าหน้าจอ
อย่าละหยอกเราบ่หยอกดอกเราไปเกิดแล้ว เราขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว
ฮะ ได้แล้ว
ฮะ
อันนี้กระไผ่ในสอบท่านอยู่หลุมนะฮะเด้ฮะ เฮ็ดหยังอะไรกิน เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดทุกอย่างอีหยัง
จับหัวเขาจะเอากับไพ่
ปลา
เธอปวดประสาทนะ
ตื่นแล้วบ่มานั่นน่ะสรุปสิไปหรือบ่ไปบ่ไปสิไปเฮ็ดเวียก เออกระโดดออกมานี่แล้วก็ลง
บอ
เออ ไปรอแหย่บ่แดงแถวนี้
ฮะฮะ
ข้างคุณ
เออเดี๋ยวเขาย่างลงไปดอก เออ เออเออ
อืม
ลูกแม่ละเฮ้ย
ได้หรอ
อืม
ทางกัน
กำลังกินข้าวเลยโอ้
อืม
เป็นแย่หมดแดง
ข้าวเช้านะ
ข้าวเพชรนี่นะ
ใครน่าจะออกนอนหน้ามาเลย
เออ พอน้องแก้มบุ๋มผู้เดียวเราสิย้านหยังหน้าเรา
อ่ะ
โอ้ย
เจ้าอย่าขึ้นมาที่ข่อยย้าน
ม่วงคั่งเหรอม่วงคั่งเหรอ
ผม
เบิ่งดูหมากม่วง
มองมองซอบ่
ม่วงคั่ง
มองซอหรือมองคำ
มันก็ซ้อนดีกว่า
อืม
มันก็เป็นปีนี้นะ
อืม
แต่ละปีมันบ่เป็น
ตะกี้ก็เป็น
เป็นบ่
อืม เป็นหับบดกบ่
เบิ่งผ้านะลูก ลูก
เป็นหับบดกบ่หรือว่าใดๆ
มันหน่อย มันบ่ดก มองต้องทำผัวนะ
อืม
ม่วงซอบ่
คันหัวคันไดหักลงไปนี่พอแห้งพอน้องแก้มบุ๋มกับแม่น้องแก้มบุ๋ม
หนาปานนั้น
โอ้ อย่าว่าอย่าไปดู ย่านได้นี่ แขวสิออกและเถียงหน้าบาโลเพิ่น
มาคุ้นเป้งได้อันนี้
โบแมน
อืม
มันหอย
อ๋อ
เห็ดว่านี่
เพิ่นมาอยู่หน้าหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ซื้อซองเป็นกิน
ก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิ
เป็นชั้นหนึ่ง
เอามาให้เตงเด้อ
ไปอยู่ไสกันแน่เพิ่นว่ายังบ่ให้
ให้เตงเด้อ
คำตอบบ่
นี่จะเอาเงินให้เด้อ
หาคำตอบ
อ่า
จะพัน
บ่ฮู้สิอยู่ไส
ตัวซื้อเท่าไหร่
บ่ฮู้สิอยู่ไสผัวเพิ่นพามา
สอง
เออ
อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
สิเอาเงินให้ดอก 2,000
เพราะว่ามันแคบบ้านเนี่ยเนาะ
เฮ็ดงามมาใหม่เด้อ
อืม
เด้อ
มันแคบบ้านแล้วสิบ่ย้านปานใดบ่
เด้อ เฮ็ดเอาใหม่เด้อ
ก็ไคแหน่จักหน่อยอยู่
เออ
ก็พูดผัดไก่หมูเนาะ
อืม
เห็ดไหนกับเห็ดไหน
<laughs> อันนี้มันตัวถั่วจำบาทหนึ่ง
อืม บ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นพี่น้อง
ยังไม่ไปลูก
เต้ยเต้ย
ขา
ตุ้มแล้วบ่ผมเอามาใหม่ยังบ่ได้ตุ้ม
<laughs>
เก็บไว้ให้เหี่ยวดู
เออ
เหี่ยวดูไปทางให้ตุ่มข้างสาก
อ่าแม่น
กระพ่นสากได้
เออ
เหี่ยวดูเลยเก็บไว้
อืม
ให้ตุ่มบ่หงเก่า
โลกบ่ได้หนาวบ่มานอนพี่นะ
หนาว
ฮะ
หนาว
หนาว
หนาวคือเก่าแล้วก็คัก
หนาวคือเก่า อืม
ไปได้นอนกลาง
อืม
นอนกลางบ่ บ่เต้ย
ฟังเว้านี่สิบ่มีคนนอนหน้าให้แม่น้องแก้มบุ๋มแล้วคันบ่ออกนอนเองเนาะ อืม
เพราะแบบไม่ใหญ่ไม่ใช่เบิด
ฮะ
แบบไม่ใหญ่
แม่แม่ใหญ่ไปไส อ่ะข้อย
เบตัวใหญ่เพิ่นว่าตัวแม่ใหญ่กูหมู่อยู่ไผเพิ่นว่า
จักแล้วบ่จัก
เป็นแต่แม่กับลูกกัน
เจ้าบ่เห็นบ่
แค่แต่แม่กับลูก
เจ้าออกหน้าเจ้าบ่เห็น
แค่แต่แม่กับลูก
เจ้าขอบ่ เจ้าออกของปานใด
ว่าน
อืม
บอกก็สร้างเพิ่นเด้สร้างกับ
เอาไป
อ่า
เพิ่นไปเอาสง
อืม เพิ่นย้านนะ ให้พาไปอีก
จักสิว่า
อืม
ไปบ่นำอาวพุ่นนะ
อืม
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เตย เตยเตย
ผมหมกม่วงยังหน่อย
นี่จะยิ้มกับยิ้มนั่นเรา
รู้แม่พาหายมากนะ
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วปาลุงไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไป
สบายดีโลก สบายดีเตย ไป
สบายดีแล้วแม่เลย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมา ขึ้นมาดีๆ
สบายดีป่ะลุง
ขึ้นมาเตย
เอาเอา
ไป
สบายสบายดีไหมล่ะ
สบายดีป่ะลุง
สร้าง
สบายดีป่าลุง
แล้ว
สบายดีนะแม่ลูก
ไม่ไว้ขนมดอก
เขาห้องบักสางบ่เพิ่นตกสางนะ
ไว้
เร็วเร็วมือขึ้นมือขึ้นมือ
เออ
หมูตก
ขึ้น
เออ
จาก
มาแม่นั่นน่ะ
นั่นแม่
ไป
สบายดีป่ะลุง
โอ้
ผมกับบ่พากันหวีโอ้
เตยเตยเตย